ได้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเผลอด้วยความติดไง
เออเก็บไปครับเก็บไปเก็บไปครับ
ด้วยความเคยชิน
เออ
สวัสดีครับขอโทษครับ
สวัสดีครับ อาเกรซกับไบร์ท
ครับ
เราถึงวัย anti-aging แล้วเหมือนกันเหรอ ไม่น่าจะนะ
จริงๆผมว่าไม่ต้องถึงวัยผมแล้วกันผมจะไม่โกหกว่าผมก็
เออ
ไม่ใช่เด็กๆแล้วแต่ว่าผมว่าเด็กๆที่อยากจะ maintenance ตัวเองผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าจะต้องเริ่มทำแล้วครับในยุคใหม่นี้สมัยนี้
ไบร์ทดูแลตัวเองยังไงบ้างเรา
ครับ จริงๆก็นี่เลยครับ L'Oreal Paris ครับ Revitallift Triple Power Serum ครับจริงๆไม่ต้องถึงแบบอายุเยอะก็ได้ครับไม่รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้เด็กๆเขา ดูแลตัวเองกันเร็วมากๆแล้วยิ่งแบบว่าบางคนแบบว่ามีพ่อแม่เขาก็มีประสบการณ์อยู่แล้วเขาจะให้ลูกดูแลตัวเองอย่างดี เด็กเลยหน้าเด็กกว่าเดิมมากๆเวลาเราไปเจอเด็กนี่คือแบบโอ้โหหน้าดีมากๆเลยครับ
แต่เราก็ยังเด็กอยู่เหมือนกันนะ
เราเด็กอยู่ครับ
เรามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไหม
อ๋อเราหน้าเด็กอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ L'Oreal Paris Revitallift Triple Power Serum นั่นเองนะครับเพราะว่าเขา
เออครับ
มีไอซินาไลนะครับที่สามารถใช้คล้ายเป็น
ใช่ครับ
feel เหมือนประมาณ Botox Light นั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้หัตถการเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับแบบที่แม่ชมได้บอกไปแต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้เราก็จะเหมือนกับว่ากึ่งๆไม่ถึงขั้นโบท็อกขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเราตึงเปรี๊ยะ มากครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีส่วนผสมทั้ง3ตัวเลยนะครับคือ tripeptide แล้วก็ HA แล้วก็วิตามินซีครับ
ใช่แล้วครับผมก็จริงๆอย่างที่พี่เจมส์เมื่อกี้พูดว่าหัตถการเข้าถึงง่ายแต่ตัวนี้เข้าถึงง่ายกว่าครับ
อ่าใช่ถูกต้อง
ลดการเข้าคลินิก
ถูกต้องครับทีนี้ก็อาจจะต้องมีการเข้าควบคู่ด้วยแต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
ใช้ได้เลยไม่ต้องรอ
ถูกต้องครับ
ใช้ได้เลยครับไม่ต้องลองครับ
แล้วเกรซกับไบร์ทเป็นไงบ้างช่วงนี้ การทำงานเป็นไงบ้างสองคน
อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นงาน แรก
ใช่ครับจริงๆช่วงนี้ก็เริ่ม เห็นแบบว่าเราเริ่มออกงานด้วยกันบ่อยขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่3ของเดือนนี้ละ
ๆครับ
ติดๆกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ดี
แต่ส่วนใหญ่เราสองคนจะเป็น นักแสดงหนุ่ม งานราชงานหลวงนะครับพบปะประชาชนมากกว่าใช่นี่ก็ถือว่าเป็นงานแบบ
งาน
ที่
อีเวนต์อย่าง
อีเวนต์กับ
เป็นทางการ
อย่างเป็นทางการแรกมากกว่าครับ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบทำงานด้วยกันมาสักพักแล้วเนี่ยต้องมีการปรับตัวอะไรกันอยู่ไหมระหว่าง
ปรับตัวเหรอครับผมว่า ไม่ได้มีการปรับตัวอะไรกันมากขนาดนั้นครับเพราะว่าผมว่ามันก็คุยกันรู้เรื่องมีอะไรก็จะพูดกันออกมาตรงๆเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบ เก็บเล็กเก็บน้อยหรือต้องปรับอะไรขนาดนั้นพอบอกตรงปุ๊บโอเคแล้วก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนก็เลยไม่ได้แบบมีคิดอะไรตรงนั้นครับ
ไบร์ทเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็จริงๆก็ดีครับจริงๆ เราก็กำลังฟิวหุ่นกันอยู่เพราะว่าจริงๆซีรีส์เราน่าจะเปิดช่วง
อ๋อไม่ได้ปรับที่นิสัยเนาะเป็นปรับที่หุ่น
ไม่ก็นี่พูดเรื่องอาหารไปแล้วไง
อ่าโอเค so
หมายความว่าจริงๆไม่ใช่มีแค่ไบเกตเกตไบแต่ว่าก็จะมีแบบอย่างฟอร์ดบุ๊กอย่างแบบมาร์คพร้อมแล้วก็คนอื่นในเรื่องอีกม่อนอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็
ครับ ครับ ครับ
น่าจะเตรียมตัวเตรียมฟิตหุ่นเตรียม character ต่างๆที่แบบจะมาเล่นในเรื่องของ She Secret ด้วย
ครับ
แล้วมัน character นี่มันเป็นยังไงมันตัวละครตัวนี้มันถึงต้องแบบว่าต้องเตรียมตัวพอสมควรเลย
เออพอดีว่าด้วยตัวซีรีส์ด้วยตัวเรื่องนี้จะเป็นแบบย้อนยุคประมาณนึงก็จะเป็นเรื่องของแบบ นักเลงหน่อยต่อยตี2499นิดนึงอะไรเงี้ยครับผมจะแบบอาจจะต้องมีการใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามนิดนึงอาจจะต้องใส่แบบให้มันดู firm แบบว่าเราฟิตหุ่นเพื่อให้แบบเราดู firm กันหน่อย
อ๋อเรากลัวแพ้เขา
ไม่เป็นไรทุกคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเราไม่ได้มีใครแพ้ใครเราแบบทำตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้น
แต่ แต่ในช่องนี้เขาไม่แข่งเขาเก่งกันน่าดูเลยนะเรื่องหุ่น
ครับ
ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้แข่งกับใครผม
เขาหุ่นดีอยู่แล้วไงเขาไม่ต้องแข่งกับใครใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
เขามาถึงเขาหุ่นดีเลย
ไม่
แต่พี่เกรซก็ยิงหุ่นดีกว่าไหม
ไม่ใช่
ผมเป็นบางช่วงครับก็จะมีบางช่วงที่ enjoy eating ก็จะแบบออกกำลังกายน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมา
ได้ไปเวิร์กช็อปกันบ้างยังฮะสำหรับงาน
ยังเลยมีเวิร์กช็อปตอนก่อนถ่าย pilot แค่รอบเดียวครับเหมือนตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของขั้นตอนการเตรียมบทอะไรต่างๆถ้าเกิดบทแบบมันเริ่มเสร็จพร้อมแล้วไปคิดว่าน่าจะมีการเวิร์กช็อป อีกรอบหนึ่งคิดว่านะ
งั้นอย่างนี้ที่ไปเข้าค่ายมานอกจากเจอพี่เกรซแล้วเจอคนอื่นๆหรือว่าน้องอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆเจอหลายๆคนเลยครับแต่ว่าที่แบบเคยออกไป เขาเรียกว่าเคยออกไปพบปะด้วยก็จะมีแบบจุงกับมี มาร์ค ใช่ครับก็แบบไปมาร์คนี่ มาร์คภาคินครับรู้จักเพราะว่า อูโน่เหลาทองเขาแบบพาไปเจอตอนไปบาร์พอดีอะไรเงี้ยแล้วจุงก็แบบว่าจุงอัธยาศัยดีครับก็ชวนพูดคุยต่างๆก็แบบเออก็เลยสนิทประมาณนึงแต่ก็ไม่กล้าพูดว่าสนิท <laughs>
สนิทสนิทแล้วสนิทแล้วเพราะปกติจูนเขาน่าจะไม่ค่อยแบบออกไปพบปะใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วนี่ก็ออกไป
ก็จุงเขาบอกไว้ว่า อย่านัดล่วงหน้าพี่ถ้าว่างหรือมีอะไรให้บอกเลยเดี๋ยวถ้าเกิดจุงว่างเดี๋ยวจุงไปตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ก็ว่า มานัดจูงเดี๋ยวนั้นเลยแล้วมันก็
มาตอนนั้นเลย
ไมค์เขาก็นัดผมตอนนั้นเหมือนกันผมแบบไมค์พี่ไม่ได้จริงๆมันไวเกินไป
ไม่ใช่ไปไม่ได้นัดพี่ตอนนั้นเลยไป ไม่ได้นัดพี่ตอนนั้นเลยแต่ว่าเขาว่า
แกติดจูงมาหรือเปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เอาไม่มีอะไร
พี่เกเขาว่าคิวยุ่งด้วยบางทีนัดก็ไม่ค่อยว่าง
ไว้วันนี้ ผมไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นหรอกผมติดซ้อมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับนัด train กับเพื่อนแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยอาจจะไม่ได้เจอ
เราชอบมีแบบปุบปับปุบปับแล้วนัดเลยเหรอ
ไม่ครับผมจริงๆผมก็อย่างกับจุงบางทีก็ต้องคุยกันก่อนแล้วกับพี่เกก็มีคุยกันก่อนแต่พี่เกก็จะแบบมีว่างบ้างไม่ว่างบ้างไปต่างจังหวัดบ้างหรือแบบมีซ้อม train อยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเวลามันแบบอาจจะไม่ match กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราสองคนเข้าฟิตด้วยกันบ้างไหมคะ
ผมไม่ได้เข้าด้วยกันเขาเข้าอยู่แถวบ้านเขาผมก็เข้าแถวบ้านผม
ใช่ครับ
ใช่ ไปไอซ์บาร์มาด้วยกันครับใช่
ทำไมมันถึงแบบชวนกันไป
ก็
คือลงตัวเหรอ
คือจริงๆอะไปอะไอบัสบ่อยอยู่แล้วแบบไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่เกเขาก็เคยไปอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า วันนั้นมันจะเป็นวันที่เราต้องเข้าตึกพอดีเข้าช่องพอดีแล้วสถานที่อะมันอยู่ใกล้ๆประมาณนึงก็แบบว่าเออพี่เราก่อนไปอะ
ครับ
คือตอนที่นัดอะมันเย็นไงผมว่าพี่จะไปทำงานที่ตึกเย็นก็เลยบอกว่าเออพี่เราไปแบบไปไอบัสแล้วไปกินข้าวกันก่อนเข้าตึกไหมอะไรเงี้ยจะได้แบบว่ามีเรื่องพูดคุยกันด้วยนู่นนี่นั่น ก็เลยไปใช่
ยังไม่ทองยังไม่ทองร่างไม่ทองครับยังมีได้ดีกว่านี้ครับ
รอดูเลยครับผม
รองั้นรอดูเลย
รอดูในผมเสกได้เลยผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
เออ
โอ้ยรอดูเลยผมบอกเลยผมตั้งใจละ
เอาเป็นว่าผมบอกว่าผมร่างทองแล้วแล้วกันเพราะว่าผมเอาแค่นั้นพอแต่ว่ารอดูของพี่เกนะพี่เกเขาพูดแล้วว่าต้องแบบรอดูให้มากกว่านี้รอดูเลย
ครับ
เนี่ยที่เราตั้งใจ
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
จะแบบว่าให้มันเป็นร่างทองที่แบบสมบูรณ์แบบ
ผมอยากจะลองทำดูอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าเคยทำได้ประมาณแบบ4-5 ปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ สามารถทำให้มัน firm ได้มากขนาดนั้นแล้วก็เลยแบบลองอีกสักครั้งแล้วกันตั้งใจดูอีกครั้ง ผมว่าผมเพื่อตัวเองก่อนผมอยากให้ตัวเองสุขภาพดีก่อนครับแล้วก็ซีรีส์ก็เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงบทบาทแล้วก็ทางภาพมันออกมาสวยงามมากขึ้นด้วย
รอดูเลยครับรอดูรอสแกนว่าเป็นยังไง
พูดสแกนเลยเหรอ
สแกน ตอนนี้ก็10แล้วนะจริงๆแล้วตอนนี้ช่วงนี้เขาก็ฟิตอยู่นะ
ว่า
คุณครูปล่อยเกรดนะครับ ครูปล่อยเกรดสุดๆไปเลย
เต็ม เต็มร้อยรอเล่นรอเล่น
อ่า
ไม่จริงๆเขาก็ฟิตช่วงนี้เขาฟิตอยู่เพราะว่าเขาจะไป
แย่นะอย่างเงี้ย ครับ
Hyrox ด้วยก็ยิ่งฟิตกว่าเดิมเขาไปอีก
ใช่
โอเครอร่างทองของสองคนค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ